สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ จัดส่งสินค้านะคะ ไปที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่ศิริขวัญนะคะอยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดพิษณุโลกคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ ก็แพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆแบบนี้ให้เลยคุณลูกค้าค่ะเผื่อคุณลูกค้านะคะ จะซื้อเป็นของขวัญของฝากคุณลูกค้าค่ะ งานผ้าไทยผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้คุณลูกค้าคะเย็บริมพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าคะเย็บริมกันลุ่ยให้เรียบร้อย คุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปใช้งานนะคะ คุณลูกค้าคะในรูปแบบของผ้าขนหนูนะคะ ใช้เป็นผ้าเช็ดตัวได้เลยคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ วันนี้กับโปรโมชั่นสุดพิเศษคุณลูกค้าคะราคาผืนละ สองร้อย บาท วันนี้สั่งซื้อ สี่ ผืนค่ะ วันนี้สั่งซื้อ สี่ ผืน แปดร้อย บาท คุณลูกค้าคะแถมฟรีทันที หนึ่ง ผืนค่ะ คุณลูกค้าคะแถมนะคะ แถมให้ฟรีทันที หนึ่ง ผืนนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่อยากเลือกสีผ้าเองคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ เลือกได้เลยคุณลูกค้าขาเลือกได้เลยค่ะ เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะ เปิดให้ดูให้ชมนะคะ คุณลูกค้านะว่าผืนใหญ่ขนาดไหน ผืนใหญ่มากคุณลูกค้าขานี่ไงเย็บริมกันลุ่ยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เย็บริมกันลุ่ยนะคะ ทั้งสองชายนะคะ อันนี้ชายที่หนึ่งนะคุณลูกค้าขาดูชายที่สองนะคะ โอเคอ่ะดูชายที่สองก่อนค่ะ เย็บริมกันลุ่ยให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยผ้าหนึ่งผืนนะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจะเลือกตัดเป็นเสื้อก็ได้ จะไปเลือกตัดเป็นกระโปรงก็ได้ หรือว่าจะไปเลือกตัดเป็นกางเกงก็ได้ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะที่ชอบตกแต่งบ้านคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าบอกว่านำไปทำผ้าม่าน คุณลูกค้านะคะ บอกว่าจะไปทำผ้าม่านนะก็สวยนะคะ คุณลูกค้านะระวางตรงชายผ้าตรงนี้นะคะผ้าผ้าวางตรงเชิงผ้าใช่ไหมให้อยู่เป็นห้อยๆแบบนี้เนี่ยเราก็ทำเป็นอ่าเป็นผ้าม่านได้นะคะ เป็นผ้าม่านหน้าต่าง เป็นผ้าม่านประตูแบบนี้ค่ะทำได้นะ เพราะว่าอะไรวะเพราะว่าผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่ระบายอากาศดีโปร่งแสงคุณลูกค้าขาระบายอากาศดีนะคะ ไม่ทึบนะ พอดีสวยมากๆด้วยนะคะ เผื่อแบบว่าไปแต่งบ้านเนาะไปแต่งบ้านนะคะ บ้านเป็นบ้านไม้หรือว่าแบบว่าเป็นแบบไทยเนาะทรงไทยโมเดิร์นอะไรเงี้ยแล้วชอบนะคะ ชอบผ้าไทยแบบเนี้ยหรือว่านะคะ คุณลูกค้าจ๋ามันเป็นผ้าผ้าอเนกประสงค์เลย คุณลูกค้านะคะ จะไปคลุมโต๊ะไปคลุมโซฟาก็ได้นะคะ คุณลูกค้านะเพราะว่าเนื้อสัมผัสที่นุ่ม เพราะว่าเนื้อสัมผัสของผ้าที่มีความนุ่ม เพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ มีความนุ่มความเย็นแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ขนาดหน้าผ้า หนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่ สองร้อยเซนติเมตรนะคะ ราคาผืนละ สองร้อย บาทค่ะ ราคาผืนละ สองร้อย บาท คุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากๆ คุณลูกค้าขานำไปตัดกระโปรงก็สวยนะนำไปตัดเป็นกระโปรงก็สวย เพราะว่าที่ร้านก็ตัดจำหน่ายขายอยู่เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะแบบว่าเนาะชอบแบบใส่แบบนุ่งสด <laughs> นะคะ คุณลูกค้าขานี่เลย เราก็สามารถนะคะออกแบบดีไซน์มัดนะคะ ในรูปแบบต่างๆที่เราเคยใส่ก็ได้นะ แบบใช้เหมือนเป็นผ้าไทยผืนหนึ่งนี่แหละ <laughs> ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่นะคะ เราสามารถจัดทำได้เลยนะคะ จะทำใส่ในรูปแบบไหนอะไรยังไงก็ได้นะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยขออนุญาตนะคะ วันนี้นะคะนุ่มก็ขออนุญาตจับผ้านะคะ ให้เป็นกระโปรงค่ะ เป็นกระโปรงทรงสอบค่ะ จับผ้าขาวม้านะคะ ให้เป็นกระโปรงทรงสอบคุณลูกค้าค่ะเห็นไหมแค่นี้เราก็มีกระโปรงนะคะหนึ่งตัวที่เป็นกระโปรงผ้าขาวม้าแล้วเห็นไหมใส่ได้ค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คุณลูกค้าก็สามารถนะคะนำไปมัดนำไปจับนะคะ ออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบคุณลูกค้าค่ะ สวยไหมถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจอยากเลือกผ้าเอง คุณลูกค้าขาอยากเลือกสีผ้าเองใช่ไหมคุณลูกค้าจะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์นะคะ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้คุณลูกค้าขาราคาผืนละสองร้อยบาทค่ะ ราคาผืนละสองร้อยบาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยนะคะสี่ผืนวันนี้แปดร้อยแถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วย <laughs> สี่ผืนนะคะ คุณลูกค้าขาสี่ผืนแปดร้อยบาทวันนี้แถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณลูกค้านะคะจะจับนะคะจับมัดนะคะเนี่ยเป็นทำไม่นี่ไปได้นะทำเป็นเสื้อทำเป็นเสื้อเหมือนเสื้อคลุมเสื้อกั๊กอะแต่ก่อนนะนุ่มหาหนังยางก่อนสวยนะตึ้งมีไหมโอ้หนังยางไม่มีโอเคต้องขอทำเป็นแบบมัดแล้วกันใส่เป็นแบบเสื้อกั๊กก็ได้นะนี่แบบนี้ค่ะอันนี้ใช้ผ้าขาวม้าหนึ่งผืนที่เรามีนั่นแหละนี่แบบนี้เห็นไหมนี่ค่ะแล้วก็แบบเสื้อเสื้อออกก่อนนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแขนมันจะเป็นเหมือนแขนแบบนี้ใช่ไหมอ่ะจากนั้นนะคะเราก็มาใส่นะคะใส่เป็นแบบเสื้อก็ได้ <laughs> เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมรายละเอียด <laughs> เพิ่มเติมนะคะ การจับผ้าเนาะเพิ่มเติมการจับผ้านะคะ เพราะว่าถ้าเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนแบบเนี้ย ผ้ามันจะมีความนุ่ม ผ้ามีความผิว แล้วก็ผ้ามีความทิ้งตัวค่ะ คุณลูกค้าค่ะเราสามารถปรับจับรูปแบบได้เลยเห็นไหมคะเนี่ยแบบนี้ใช่ไหมโอเคนะ แบบประมาณประมาณนะคะ ประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะจากนั้นนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถจับตรงนี้เป็นจีบขึ้นมา แล้วติดเข็มกลัดนะคะ ติดเข็มกลัดสวยๆนะคะเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ใส่ได้ ใส่ใช้งานได้จริงนะคะ เราสามารถออกแบบดีไซน์นะคะ จับผ้าได้ตามใจชอบเลย คุณลูกค้าขายิ่งแบบว่า เป็นคนที่แบบว่ามีความ create นะคะ มีความคิดสร้างสรรค์คุณลูกค้าขาเราสามารถจับผ้าผืนนี้ให้มีความนะคะ มีความสวยงามเนาะคุณลูกค้าขามีความแบบ create จับเป็นชุดอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณลูกค้าไม่ได้เขาก็ทำได้นะ สวยด้วยนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคุณลูกค้าคะราคาผืนละสองร้อยบาท ราคาผืนละสองร้อยบาทค่ะ วันนี้จัดโปรสุดพิเศษด้วยนะคะ ซื้อสี่ผืนแปดร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวทางร้านนะคะ แถมให้ฟรีหนึ่งผืนด้วย ถ้าอยากเลือกผ้านะ เลือกผ้าเองใช่ไหมได้ค่ะเลือกได้นะ แต่คุณลูกค้านะคะ ต้องนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวนุ่มส่งให้นะคะ เดี๋ยวนุ่มส่งรูปให้เลือกค่ะ เนี่ยจับได้แล้วก็จับเป็นกางเกงก็ได้นะ เนี่ยสมมติเราใส่แบบนี้ใช่ไหมอ่ะโอเค อันนี้เป็นเสื้อใช่ไหม <laughs> นุ่มก็ดูดูใน YouTube นี่แหละ ดูวิธีการจับนะคะ การมัดนะคะใน YouTube นี่แหละ โอเค อันนี้เรียบร้อยใช่ไหม อันนี้เราสามารถใส่เป็นกางเกงได้ มัดอันเดียวกันนี่แหละ มัดรูปแบบนี้ รูปแบบเดียวกันเลย เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตทำให้ดู เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นุ่มก็ดูใน YouTube เหมือนกัน นี่ค่ะ เราก็สามารถจับเป็นกางเกงได้ โอเค นะคะ ใส่ได้เลย เห็นไหม มีผ้าหนึ่งผืนก็แบบว่ามีลูกเล่น <laughs> ลูกเล่นนะคะ การจับผ้านะคะ หลากหลายรูปแบบค่ะ สนุกดี <laughs> นะคะ การใช้งานเนาะ บางครั้งบางทีอะเรามีผ้าใช่ไหม แต่เราแบบไม่ได้อยากไปตัดเนาะนะคะ ไม่ได้อยากไปตัดเราก็แค่แบบอยากจับมานุ่งนะคะ เป็นทรงนั้นทรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ ได้เลย อันนี้ขอนุ่งเป็นกางเกงก่อน โอเค เรียบร้อย โอเคค่ะ ทีนี้เราก็จับจีบนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราก็จับจีบทบได้เลย ตรงนี้ก็ได้นะคะ โอเค อ่า เรียบร้อยค่ะ เห็นไหม ก็ได้เป็นกางเกง ก็ได้เป็นกางเกงผ้าขาวม้าอีกหนึ่งตัวนะคะ เราก็ติดเข็มกลัดนะคะ ติดเข็มกลัดสวยๆ ใส่ออกงานได้ด้วยนะ ใส่ออกงานได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นกางเกงค่ะ เห็นไหม ใส่แบบในรูปแบบกางเกงก็ได้ เห็นไหมคะ เราสามารถจับผ้าให้เป็นรูปแบบได้หลากหลายลักษณะตามที่เราต้องการเลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าชอบใส่รูปแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถนะคะ จะทำได้เลยนะคะ หรือว่าจะใส่เหมือนใส่แบบโจงกระเบนแบบนี้ก็ได้ เนี่ย ใส่ลักษณะเหมือนโจงกระเบนค่ะ แค่นี้เอง เห็นไหมคะ เนี่ย เราก็จะเหมือนแบบมีกางเกงนะคะ กางเกงที่เป็นเหมือนคล้ายๆแบบกางเกงโจงกระเบนอีกหนึ่งตัว โอเคค่ะ รูปแบบการจับผ้าก็จะประมาณนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะ คร่าวๆให้ประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะ อยากให้นุ่มนะคะ จับนะคะ จับผ้าขาวม้านะคะ เป็นรูปแบบไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์เข้ามาไว้ได้เลย คุณลูกค้าคะ หรือว่าอยากให้นุ่มนะคะทำแบบว่าให้ดูหลายๆทรงหน่อยนะคะ จับเป็นเสื้อ จับเป็นกางเกงนะ คุณลูกค้าคะ จับเป็นกระโปรงนะคะ คุณลูกค้าคะ ยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ กดติดตามนะ กดติดตามกด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ได้เลย คุณลูกค้าคะ ยังไงวันนี้นุ่มก็ต้องขอขอบพระคุณนะ คุณพี่สิริขวัญค่ะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดพิษณุโลก เดี๋ยววันนี้จัดส่งให้นะคะ คุณพี่จ้าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ โทรเข้ามาสั่งซื้อสินค้านะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด บอกว่าคละสีมาเลยนะคะ คละสีมาให้เลยนะคะ อย่างเช่นสั่งซื้อสี่ผืนใช่ไหม แล้วแถมอีกหนึ่งผืนเราจะจัดให้เลยนะคะ สีไม่ซ้ำสวยทุกผืนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ รับรองความนุ่ม รับประกันความนุ่มให้เลย คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายไม่ร้อนนะคะ เนรมิตรังสรรค์หรือว่าจะนำไปใช้งานในรูปแบบต่างๆ คุณลูกค้าขาจะไปแปรรูปก็ดีค่ะ คุณลูกค้าขายินดี แล้วก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ